ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสส เดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนจัดกิจกรรมวันคลองอู่ตะเภาและวันคลองภูมีสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างสวยงาม นายกชายสสเดชอิศขาวทองบอกว่า ปีนี้เป็นปีแรก ของการเริ่มต้นกิจกรรมทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับจังหวัดสงขลาอย่างเป็นรูปธรรม มีทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นมา ที่สำคัญที่สุดมีเด็กๆและเยาวชนเข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย ปกป้องคลองอู่ตะเภาและคลองภูมี มีการก่อตั้งเป็นคณะกรรมการเป็นคณะทำงานเพื่อสานต่อการทำงานกันต่อไป นายกชายสสเดชอิศขาวทองบอกว่าต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณ ขอบคุณ จังหวัดสงขลาโดยนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่า ราชการจังหวัดสงขลาที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้ลงมาช่วยงานนี้โดยเฉพาะ รวมไปถึง คณะกรรมการ ป้องกันแก้ไขปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลาทุกคนที่ลงมาช่วยกันและทีมงานสำคัญในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของกลุ่มสื่อทางไทย ทีมงานหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัส และเพจ สงขลาโฟกัส รวมไปถึงศิลปินพิธีกร ดีเจ และท้องถิ่นท้องที่ทุกฝ่ายที่มาช่วยงานรวมไปถึงตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกหน่วยงานและที่สำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่มาช่วยกันทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามดูผู้แทนนายกชายสส เดชอิศขาวทอง